โอ้กูตายไอ้เหี้ยโอ้ไปกันหมดเลยเว้ยโอ้โหบอกไม่ทิ้งกันไอ้เหี้ยแม่งกูพังอยู่คนเดียวไอ้เหี้ยโอ้ยอ่ะเฮ้ยตำรวจ
พี่ด่าแฟนผมชื่อแหม่มให้หน่อยครับ
ไม่ใช่จะมาครับกระเป๋าไม่ใช่หรอ
อ๋อไปครับลงไปครับเลย
มันไปเอากับคนไร้บ้านข้างถนน
มันตีหมดไหนพี่ผมเคยตีแล้วกระเป๋ามันหายอ่ะ
นู่น
ไอ้ยมึงผ่านไปดิ
เอามา
พี่ด่าแฟนผมชื่อน่ะน่ะไอ้เฮียนี่แหละเนี่ยไอ้ไอ้จิละไอ้ไอ้จิไอ้ไอ้ไอ้จิกลืดอะไรเนี่ย
เอาลง
ชื่อแม่งยังบ่งบอกเลยเนี่ย ชื่อมึงน่ะที่มึงโดเนทมาร้อยหนึ่งน่ะมานี่มาร้อยหนึ่งน่ะเงินมาเนี่ยมากูไม่ได้ถูกเงินมึงนะ รู้ป่ะกูจะไปทำอะไร ทำบุญให้หมาไม่เอาดีกว่า เอาไปเล่นดีกว่า กดบอลคู่หนึ่งคู่ละร้อย ได้เอาเสียเสียไม่เป็นไร เรียกว่าไอ้เงินร้อยเนี่ยเงินสาบแช่ง ตียังตียัง
พี่ตีแล้วกรอบผมมีสิบเก้าตัว
ดีแล้ว
ก็ไปเอาดิไปเอาในเรเบล
ไม่มีผมหมดแล้ว
เอานี่ ไล่เพนมีเท่าไหร่
เพมีอยู่สามเก้า
เออใช้ได้ ก่อนเลขอะไรมานี่ไปไหนเอเดีย
แปดหกตัว เอ ดี มีอยู่สิบห้า แปดหกศูนย์พี่
กระเป๋าตอรี่หมดมึงต้องมาครับ ก็
ก็มีสิบเก้าพี่
เอาไปเลย
ครับ พี่ตังนี่น่ารักที่สุดในสามโลกอีกที
เคลียร์กันเองเด้อกูไม่มีตังค์จ่ายแล้วเด้อ
ตังมีเหล็กใช่ปะ
เหล็กไม่มี
ห้าร้อยห้าสิบห้า เล่นซะพี่กูบูรพาขึ้นเลย
ไอ้เหี้ยมันเลื้อนเว้ยไอ้เหี้ยเนี่ยมันเลื้อน
พี่ตอนพี่เครียดไหมเนี่ย
นิดหน่อยน้อง
พี่เครียดไหม
เครียดอยู่นิดหน่อย
โอเค
ด่าไอดอมให้หน่อยมันติดหีจน ลืมเพื่อนขอคุ้มคุ้มเด้อ
ได้ดอมไอ้ดอมติดหีลุยกะหรี่ แค่นี้พอ
หายเครียดนะเว้ย
หายแล้วน้องพอดีขึ้นอยู่
โอเค
เยี่ยมเยี่ยมพี่อย่าไปเครียดนะพี่
ที่ที่เหล็กที่เหล็ก
ต้องเข้าใจ
เหล็กข้างหน้า
โอเค
นะ
เนี่ยตรงแถว
โอเค
ครับว่าสามสิบด่าพี่แกก็ต้อง
ไอ้ไอ้นี่ไม่ใช่เหล็กนี้เหล็กอีกนึงเหล็กอีกนึง
อ๋ออ๋อ
โดนด่ากลับแต่ถ้าพันขึ้นจะบอ
เหล็กไปทางเมืองบนที่มันอยู่ขวามืออะ
อ๋อ
กว่าเข้าใจยอ
ต้องเข้าใจนะครับว่าสามสิบด่าพี่แกต้องโดนด่ากลับแต่ถ้าพันขึ้นจะบอกว่าเข้าใจอะไรไม่มีหรอกครับไม่มีหรอกไอ้นี่ไปเรื่อยนะไอ้นี่โดไปเรื่อยนะ ไปเรื่อยไปเรื่อย
ตรงเนี้ยนะพี่ทำไมรู้สึก
เออนี่แหละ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 กินยากันด้วยนะลงไปกินยากันนะ
ทำไมพี่ ดูชอบตรงนี้จังเลย
โอ้ตรงนี้เงินเยอะ กูเข้าดิ กูเข้ากูบอกให้ไปกูเข้า หมอดิมึงหมอมึงหมอ เอามาดิ เอามาดิเอามาดิทีเดียว
ทำไมพี่ต้องด่าผมด้วยครับ
เอาดิ
ผมก็ติดตามพี่ตั้งแต่แม่พี่หัดไปเอากับนิโกร
ไอ้
อ๋ออ๋อเดี๋ยว
เดี๋ยวอะไรเฮ้ย เอามันเอามันเก่งมากเก่งมากเก่งมาก เก่งมากเก่งมาก อย่าไปคงอย่าไปเครียดอย่าไปสนใจอย่าสีลงอย่าซีเรียสกูมาลื้อแล้วนะนะ
ตำรวจมา ยังอยู่หน้ากากเมื่อกี้ที่เบิกรถ ที่เบิกรถที่เบิกรถมาช่วยหน่อย พี่ดาเล่นพี่ดาเล่นพี่ดาเล่น เล่นเลยผมจะตายเล่นทีเล่นที
โดสามสิบมึงถอนหายใจเนอะได้แบงค์พันยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสามสิบมีอาการ
โอ้กูตายไอ้เหี้ยโอ้ไปกันหมดเลยเว้ยโอ้โหบอกไม่ทิ้งกันไอ้เหี้ยแม่งกูพังอยู่คนเดียวไอ้เหี้ย
ปล้นปะ
โอ้กูโดน
เอ้ยมีมีขับมาเข้าขึ้นมาไหม
เอ้ยตลอดตลอดมาเคลียร์แล้วตลอดมาเคลียร์แล้วตลอดแม่งงานไปจัด
เอ้ย โอ้บอกไม่ทิ้งกันไอ้เหี้ย โอ้เกมคนเดียวไอ้เหี้ยเอ้ย เว้ยมันโอ้เล่นอย่างนี้ไอ้เหี้ย กูไม่เคยทิ้งพวกน้องนะไอ้เหี้ยแต่ทำกันอย่างนี้ไอ้เหี้ย
เจอเจอกันสอนอนะ
ผมไม่เคยทิ้งน้องนะไอ้เหี้ยห่วงแต่หิวกันเว้ยฉากันเว้ยไอ้เหี้ย โอ้ เว้ยไอ้เหี้ยกูเกม โอ้ยเหี้ย เว้ยกูคนเดียวเลยเหี้ย story ก็มีมึงไม่ไปไล่วะ มึงเล่นลี่กันมึงไม่อุ้มกันวะไอ้เหี้ย
แฟรงค์มันฉลาดนะ ปล่อยเด็กเดินเกมคนเดียว แต่ลูกพี่รอด
โอ้ยเหี้ย
สี่สี่
บอกไม่เถียงไม่หนีกันไอ้เหี้ย
วันนี้ขอทีเด็ดหนึ่งคู่หน่อยครับพี่
ที่เด็ดหนึ่งคู่เหรอดูให้ครับได้ครับเอ้ยขอบคุณหนึ่งร้อยครับได้ครับได้ได้เดี๋ยวดูให้ครับ วันนี้มีอะไรบ้างอ่ะไม่ได้ดูเลยวะ เอ่อเวโรนากับเวเนเซียอยู่เวเนเซียเชียร์สบายครับ เที่ยงคืนครึ่ง โอ้โหเฮียกูโอ้โหกูเละกูรับเละคนเดียวคุย โอ้ยเฮีย โหกูเละ โอ้กูรับเละไอ้เฮีย โอ้กูเละคนเดียวไอ้เฮีย
เฮ้ยมีใครว่างไหมมาประกาศให้หน่อย ขอสักตัวนะครับ
พี่ต้องเข้าใจด้วยครับว่า พี่โง่ขี้ร้องเหมือนสาวแก่ร้องตอนโดนเย็ด
โอ้กูเละไอ้เฮีย เนี่ยไอ้เฮียเนี่ยแม่มันมีปัญหาเว้ย แม่มึงมีปัญหาใช่ไหมสุขภาพจิตอะ
พี่กายพี่กายเข้ามาแป๊บนึงพี่ มาช่วยยึดโทรศัพท์หน่อยพี่
โอ้ โหกูเละไอ้เฮีย
โทรศัพท์สามเครื่องเกินสองเครื่อง
ใช่ครับพี่โทรศัพท์
กูเละไอ้เฮียเอ้ย
ไม่มีอะไรละ
โอ้ เครียดเลยว่ะไอ้เฮียแม่ง สุดท้ายแม่งกูมาโดนคนเดียว
เราเราได้โจรกี่คนอะ
มีหลายคนนะครับมีสี่คนผมจำได้ด้วยว่ามีใครได้ มีไอ้หลุยไอ้เวสไอ้แฟรงค์ครับ
เอ้ยเอาด ီ
เหี้ยโจรโง่เอ้
ชื่ออะไรนะ
ย
ชื่ออะไรนะ
อ๋อไม่มีครับจำไม่ได้
อะอะไรแฟงแฟงเมื่อกี้ได้ยินไม่ถนัด
ทีหลังรีบดมเสร็จก็ไปนะครับ
ไอ้ฟุ้งครับไอ้ฟุ้ง
ถ้าตำรวจลงจะเคลียร์ยากติดคุกคดียาไม่คุ้ม
พวกควายอ่ะควายออกปล้น
อะไรมึงจะเอาไหมล่ะ
มาเดมาเดมาเดมาเลย
ตะเพื่อนเลิฟอวยพรวันเกิดกูหน่อย
ออก ออกจากคุกมาก็มาแทงกูได้ป่ะ
เอาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมึงมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
ปีนี้สิบสองปีเต็ม
<laughs> มันแกนมาแกนเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไป ไอ้บาร์บีคอนไอ้บาร์บีคอน ตาเพื่อนเลือกอวยพรวันเกิดกูหน่อยปีนี้ยี่สิบสองปีเต็ม
เพื่อนผมสูบบุหรี่ไฟฟ้า
รอรอรอมันแหกคุกมาอยู่
ขอบคุณครับ
มาสามปีตอนนี้ตายแล้วครับ
ยิ้มหล่อๆหน่อยเร็ว
มันไปสูบในบ่อจระเข้
เพื่อนผมสูบบุหรี่ไฟฟ้ามาสามปีตอนนี้ตายแล้วครับมันไปสูบในบ่อจระเข้ดีแล้วครับ อยากโดนอ่ะอยากโดนอ่ะ
มึงโดนอยู่แล้วครับ
เอาดิเอาดิเอาดิเข้ามาดิ มึงเดินอยู่แล้วแคส
เออโดนปล้นนะเดี๋ยว
เดินเป็นหน่อยดิ แต่โง่ไง ตายแบบโง่ๆอะ บอกรวยไปฟาร์มไงโดนส้นตีนแหละ
มาลีสแกนโชว์หน่อยครับ
นี่ ศูนย์ศูนย์จุดสามศูนย์นะผมให้ไปแล้วนะหนึ่งร้อยเมื่อกี้ผมให้ไปแล้วนะครับ เชียร์สบาย
ผมโดนครับ
ไม่ไม่ไม่แจกเบอร์ครับปล่อยแม่งเลื้อนครับ อืม เอ้าผมให้ทีเด็ดไปแล้วเขาเขาดูมาร้อยหนึ่งครับผมให้ไปแล้ว เมินอะไรผมไม่ได้เมิน
ใครใครยังไม่เคยทำเคสโจรมาหาพี่โจเลยครับ
ไอ้นี่ใครเนี่ยข้างๆกูเนี่ยใครเนี่ยไอริโอเหรอใครวะเนี่ยข้างๆกูเนี่ย
มามาอยู่ในช่วงจับโจรกับโจร
ผมไม่ทิ้งเฮีย
โอเคเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมไปสอบตัวก่อน
รู้เรื่อง
เพื่อนผมเล่น FiveM มาสามปีตอนนี้มันตายแล้วครับ
อ่าอันนี้ประกันอาวุธด้วยเลยไหมอะ
ประ
มันไปเล่นในบ่อจระเข
อะไรนะครับ
ไหม
ประกันครับ
้
ประกันสองอย่างเลยเนาะ
ครับ
โอเคเดี๋ยวให้ยืมโทรศัพท์ก่อน
ดีแล้วนะครับที่พี่
เพื่อนผมเล่น FiveM มาสาม
แป๊บนึงขอเช็คก่อนว่าเขารับที่เท่าไหร่
ตาโดนจับในเกม ถ้าโดนจับในชีวิตจริงอีแหม่มจะโดนตำรวจรุมเย็ดเป็นค่า
ไหนแม่ไอ้ที่นี่แม่แบบแม่มีปัญหาเว้ยแม่มีปัญหาทางด้านจิตใจเว้ยกูจะบอกให้สงสารแม่มึงเนาะที่ออกมาเป็นมึงอะเนาะลุยกะลี่
เป็นครั้งแรกทั้งคู่นะ
อะไรครับ
เป็นอ่ามีมีสองอาวุธนะคือมี dagger กับไม้ห้า
อ่าเดี๋ยวผมเอาตามาให้ได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับมันต้องมีติดกับตัวครับ
โอ้ตอนนั้นเขาเขาบอกว่าได้นะตอนที่ผมมามอบอะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อันนี้อยู่กับตัวไงจับ
เพื่อนผมสูบบุหรี่ไฟฟ้าตอน
แล้วครั้งที่สอง
แล้วอ่ะ
นี้อยู่ห้อง
อะครับ
ไอซียู
ถ้าถ้าครั้งที่สองมันก็เพิ่มอีกฮะ
มันไปขอเขาสูบฟรีโดนเขากระทืบ
โดนโดน ครั้งครั้งแรกเท่าไหร่กี่แสนนะครับ
ครั้งแรกชิ้นละสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันครับ
โอเคครับโหอย่างแพง
กับกระเป๋าห้าสิบเอ็ดครับสองชิ้น
เลขอะไรนะครับ
ห้าสิบเอ็ดครับ
โอนเอาใช่ไหมครับ
ใช่ครับโอนครับ
เลขอะไรห้าสิบเอ็ดกี่เสียนนะครับ
เอ่อห้าแสนเก้าหมื่นแปดพันครับโอเคก็เดี๋ยวทำหลังจากอันนี้เนาะเดี๋ยวผมจะเขียนทีเดียว
ได้ครับได้โอ้ไอ้เหี้ยกูปล้นมาโอ้
มีทิกหกศูนย์สี่สี่หกหนึ่งนะ
อะอะไรนะเลมอน
ห้าแสนเก้าหมื่นแปดไอ้เหี้ย
อ๋อปล้นใช่ไหมโอเคคนคนไหนแจ้งอะเขาถามเขาหน่อยว่าโดนอะไรไปบ้าง
ผู้หญิงหกสี่
โดนอะไรไปบ้าง
ลงข้าวข้าวหนวดปลาหมึกห้าไข่ข้นหนึ่งห้าเงินห้าพัน
ข้าวอะไร อ่ามี
โอ้โหโอ้โหกูนี่หว่า
เหล้าแปดสเปรย์สามขวด
ด่าไอเบลให้หน่อย
แล้วก็ส
หนึ่งแพ็ค
ครับ
เปอะไรนะสเปรย์สเปรย์แพ็คหนึ่งเหรอ
วันวันกินแต่ท่อมคุยแต่กับ
เออใช่ใช่ใช่
แล้วก็อะไรอีก
ผู้ชาย
เหล้าแปด
แล้วก็เนื้อใช่เหล้าแปดแล้วก็เนื้อย่างยี่สิบ
นะฮะ โอ้โหโอ้โหด่าไอเบลให้หน่อยครับวันวันกินแต่ทอมคุยแต่กับสาวไอเบลมึงจะกินแต่ทอมคุยแต่กับสาวหลายมึงดูเพื่อนมึงด้วย
ไอ้นิโน่ยิง ดึงที่ตัวเขาไปหน่อยสิบอัน แล้วมีอะไรอีกไหม
มีแค่นี้เลยพี่เงินเงินเงินห้าพันพี่ดึงยัง
โอ้โห กูรับเละ
ดึงมา
ผม
ไอ้เหี้ย
แล้วดึงมาแล้ว
ดึงมาแล้วใช่ไหม
พี่พี่ไปคืนของให้
อ่าอะไรนะพี่เราเราพี่พี่ยังไม่ดึงใช่ไหม
เดี๋ยว เหล้าเหล้าแปดพี่ดึงมาแล้วไงมันเหลือแต่เบียร์ไม่ใช่เหรอ
อ๋อ อ๋อเบียร์ใช่ไหมโอเคอ่าเนื้อย่างสิบนะโอเค
พี่สาวเวให้แล้วผมเว้ย
เพื่อนผมสูบบุหรี่ตัวตอนนี้นอน
โอเคงั้นเดี๋ยวทำเลยนะคนนี้
ครับ
โรงบาลโดนเด็กช่างขายบุหรี่แล้วไม่ให้
เดี๋ยวผมคิด
น่วม
เออ
รายการแป๊บ
เลย
น้ำอุ่นเอา
หนึ่งนะสักครู่เดี๋ยวผมแจ้งให้แป๊บเดียว
ตัว
ครับ จ่ายบิลต้องไปจ่ายบิลมันผมมีบิลไหม
เอาเอาโจเข้าไปข้างในก่อน
ใช่ครับต้องมีมีครับมีมี
ไม่กี่เยอะไหมครับถ้าไม่เยอะเดี๋ยวค่อยมาจ่ายก็ได้ครับ
เออกระเป๋าเลยครับ
โอ้เยอะเยอะเลยครับ
ยี่สิบเจ็ดเนาะ
เพื่อนผมสูบบุหรี่ตอนนี้นอนโรงพยาบาลโดนเด็กช่างไถบุหรี่แล้วไม่ให้น่วมเลยก็ธรรมดาครับหมายก่อนผมก็ทำอย่างนั้น
เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวรอพี่ผมแป๊บนึงเดี๋ยวเอามาให้